สวัสดีค่ะ คนวันเสาร์ยินดีต้อนรับค่ะ เข้าสู่ช่วงของ Random คลิปนี้นะคะ ถ้าคุณบังเอิญหรือโชคชะตานำพา ดึงดูดให้คุณมาเจอคลิปนี้ นั่นหมายความว่าคุณกำลังเจอหัวข้อว่า คุณกำลังจะได้พบคู่แท้ตามแรงอธิษฐานของคุณ ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้านความรักในเร็วๆนี้ใช่ไหมแหมวันนี้เดี๋ยวเราได้รู้กันเลยนะคะว่าความรักของคนวันเสาร์จะเป็นอย่างไร ก่อนอื่นนะคะ คนวันเสาร์จ๋าเปิดใจกว้างๆค่ะ เพราะคลิปนี้ไม่ได้นำวันเดือนปีเกิดมาตั้งดวงนะคะ เป็นการอ่านดวงโดยใช้คำพยากรณ์ภาพรวมของคนวันเสาร์ ดังนั้นจากนี้ไปใช้วิจารณญาณค่ะ เรามาเช็คพลังงานของคนวันเสาร์กันนะคะว่า คู่รักของคุณจะมาในรูปแบบใดนะ คนวันเสาร์นะคะ เขาและเธอคนนั้นนะคะ อาจจะมีเกณฑ์นะคะ ในเรื่องของในเขาเรียกว่าเป็นไพ่ของความรักด้วยนะคะโอ้ถือว่าเป็นดวงความรักที่ดี เขาและเธอคนนั้นนะคะ อาจจะมีเกณฑ์นะคะ โชคชะตาจะบอกว่ามีเกณฑ์ว่าเขาอาจจะอยู่ในกลุ่มของราศีมีน ลัคนามีน หรือราศีพิจิก ลัคนาพิจิก หรือราศีกรกฎ หรือลัคนากรกฎอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ และอาจจะรวมถึงคนที่เกิดปีชวดนะคะ หรือปีกุลเข้ามาเกี่ยวข้องกับคำพยากรณ์ในคลิปนี้ ดังนั้นตัวเขาเนี่ยนะคะ หรือเธอคนนั้นที่คุณกำลังอยากรู้โชคชะตาความรักครั้งต่อไปของคุณนะคะ ก็จะมีเกณฑ์นะคะ อยู่ในกลุ่มของราศีเหล่านี้นะคะ แล้วมีดวงสมพงษ์หรือว่ามีสิ่งที่เรียกว่าวันที่หรือเลข10เข้ามาเกี่ยวข้อง รวมถึงเขาอาจจะเป็นคนที่เกิดในช่วงของแล้วมีเขาเรียกว่าจะเป็นเดือนดีกว่า เดือนที่สะท้อนถึงพลังงานของเขาว่าที่พอบอกได้ก็คือ น่าจะเป็นช่วงของตุลาคม ตุลาคมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ เอาแหละ อย่างน้อยเรารู้แล้วว่าเขาจะอยู่ในกลุ่มของชาวราศีมีน ชาวราศีพิจิก ชาวราศีกรกฎ รวมถึงอาจจะเป็นคนปีชวดหรือคนปีกุลก็ได้ และอาจจะมีความสัมพันธ์อย่างใดอย่างหนึ่ง หรือเขาอาจจะเป็นคนเดือนตุลาคมก็ได้เนาะ แต่ว่าจากนี้ไปเรามาฟังโชคชะตากันต่อนะคะ คุณอาจจะเคยขอพรความรักมา และไพ่ใบนี้นะคะ สิ่งที่คุณขอพรจะมีเกณฑ์สมหวัง และเกณฑ์นี้นะคะ จะวนเวียนอยู่กับคุณกี่เดือน เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันนะ ได้ไพ่ใบใหญ่เลยนะคะ คุณขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือว่าที่คุณไปขอพรจากที่ใดก็ตามเนี่ยรับรู้รับเห็นรับทราบ และจัดสรรความรักมาให้ขึ้นอยู่กับกำลังดวงบุญของคุณกำลังฐานบุญและคู่สัมพันธ์ สายสัมพันธ์ที่อาจจะก่อกำเนิดเกิดมาเพื่อเป็นของกันและกันนะคะ เป็นเงาตามตัว นั่นแสดงว่าดวงความรักของคุณถ้าลิงก์สองไพ่เนี้ยนะคะ น่าจะเป็นความรักที่ถ้าคุณมีความเชื่อเรื่องของภพชาติเนาะก็อาจจะเป็นคู่สัมพันธ์ที่เคยเจอกันมา แต่ว่าเราจำกันไม่ได้หรอกน่าอาจจะเป็นภพชาติก่อนหน้านั้นที่เรามีพันธะผูกพันกันมา แต่เดี๋ยวมาขยายความอีกทีนึงนะคะ เราจะเปิดไปพร้อมๆกันเนาะ ค้างคาคาราคาซัง หมายความว่าไพ่ใหญ่ล้อมตัวหมดเลยนะคะ นั่นหมายความว่าสิ่งที่คุณรอคอยเนี่ยมันเหมือนเป็นพันธสัญญาที่ผูกมัดคุณและเขาให้มาเจอกัน ในภพชาติปัจจุบัน ซึ่งมันค้างคาคาราคาซัง และมันจะมีเกณฑ์วนเวียนเขาเรียกวัฏจักรกลับมาเจอกันอีกรอบ ถือว่าเป็นพลังงานของ คู่สัมพันธ์ที่มีการผูกสัมพันธ์กันมาเป็นภพชาตินะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของความเชื่อต้องใช้วิจารณญาณ และคลิปนี้ถ้าใครมีคู่อยู่แล้วจะฟังเพื่อความบันเทิง ขึ้นอยู่กับความสุขที่คุณจะเสพในรูปแบบไหนอาจารย์สนับสนุนหมด หรือใครอยากจะจริงจังกับคลิปนี้นะคะ อาจารย์จะแนะนำว่ามันจะมีบางช่วงบางตอนที่เป็นของคุณ หรืออาจจะตรงทั้งคลิป หรืออาจจะไม่ตรงทั้งคลิปก็ได้ ฟังไว้เป็นแนวทางเปิดใจกว้างๆนะ คนวันเสาร์อ่ะไปต่อที่พลังงานต่อไป พลังงานนี้เป็นพลังงานของความรัก ผูกพลังงานใหญ่เลยนะคะ เป็นความรักของคู่แท้ น่าจะได้เวียนว่ายตายเกิด พัดพรากจากการคราวนี้มาถึงเวลาที่จะต้อง มาจัดเป็นคู่ ทีนี้มันขึ้นอยู่กับว่าความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นคู่แบบไหนคู่ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร คู่กรรม คู่สัมพันธ์อะไรแบบนี้นะคะ จะมีเรื่องราวของความสัมพันธ์เกิดขึ้น ไพ่ใบนี้นะคะ โอกาสการพบเจอความรักของคุณจะมีการหยิบยื่นโอกาสนี้นะคะ เข้ามาจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่จะแนะนำให้คุณสองคนได้โคจร แสดงว่ามีผู้ใหญ่เป็นจุดเชื่อมโยง และพลังงานของคุณเนี่ย เดี๋ยวนะ ไปต่อ โอ้โห ชัดเจนยิ่งกว่าภพชาติอีกเนาะ พัดภาคสูญเสีย สัญญากันไว้ว่าเราจะต้องกลับมาเจอกัน น่าจะเป็นช่วงของการรอคอยและการกลับมาเจอกันแล้วค่ะ ถือว่าน่าจะจบ ถ้าเป็นหนังก็จะเป็นเรื่องราวของการ ถึงเวลาที่จะมาใช้ชีวิตเพื่อให้ เขาเรียกว่าจากพลัดพรากหรือผูกสัมพันธ์ แต่ละคนก็จะมีกรรม แต่ละคนไปชดใช้สุดท้ายยังมีบ่วงของความรักเนี่ยพันธนาการอยู่ ก็จะต้องมาเจอกันสักภพชาติหนึ่ง อ้าว นี่หยิบไพ่มา ตรงเลย ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเจอคู่แล้วค่ะ เจอเนื้อคู่แล้วนะคะ จากนี้ไปนะคะ คนวันเสาร์ตั้งใจฟังการนับวันนับเดือนดีๆ คนวันเสาร์จะมีเกณฑ์ดวงความรักจากโคจรให้คุณได้สัมผัสได้เนี่ยอยู่ประมาณกับดวงของคุณคือ 10 เดือนคำว่า 10 เดือน ดังนั้น คลิปนี้วันนี้คลิปนี้คือคลิปเหนือกาลเวลา ดังนั้นถ้าคุณมาเจอคลิปนี้ เมื่อไหร่ก็ตามให้บวกไป 10 เดือน สมมุตินะคะ เดือนนี้คุณมาเจอวันที่ 9 นับเดือนนี้ได้เลยเป็นเดือน 1 นะคะ แต่ถ้าคุณเจอหลังวันที่ 10 วันที่ 11 ให้นับเดือนนี้ ไม่ต้องนับเดือนนี้ ให้ไปนับเดือนหน้าเป็นเดือนที่ 1 พอเข้าใจนะ แล้วคุณก็นับเดือนหน้าเป็นเดือนที่ 1 ยาวไปจนถึงครบ 10 เดือน คุณจะเจอตอนไหนก็ตามกับคลิปนี้ ความบังเอิญโชคชะตาหรือว่าใครก็ตามที่ดึงดูดให้คุณมาเจอคลิปอาจารย์วาสนา Amazing Tarot ด้วยความบังเอิญ อาจจะมีคำตอบบางอย่างรอคุณอยู่ ให้คุณกำลังต้องพิสูจน์ หรือว่าให้คุณกำลังได้คำตอบของความรู้สึกด้านความรัก ถามว่าคนที่เจอคลิปนี้แล้วคนวันเสาร์เนี่ยเป็นดวงโสดไหมไม่โสดนะคะ มีคู่แท้มีคู่ที่ตามกันมา แต่ว่าแต่ละคนจะต้องมีกฎแห่งกรรมของแต่ละคนแตกต่างกันออกไป แต่พันธสัญญาหนึ่งที่เรามีต่อกันก็คือความรักว่าวันหนึ่งเราจะต้องมาเจอกันให้ได้ เมื่อต่างคนต่างไปใช้วิบากกรรมของแต่ละคนและสุดท้าย วิบากสุดท้ายหรือว่า ผูกสัมพันธ์ครั้งสุดท้ายก็คือการต้องมาเจอกัน คุณมีเกณฑ์พบเจอคู่ที่เป็นคู่ของภพชาติ เป็นคู่ที่เขาเรียกว่าเป็นเนื้อคู่อะค่ะ ทีนี้ ไพ่ในตำแหน่งเนี้ยมันจบด้วยลักษณะแบบนี้นะคะ นั่นหมายความว่าคุณจะได้เจอเขา โดยมีผู้หลักผู้ใหญ่เป็นสื่อกลาง และเขาคนนั้นจะเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอารมณ์ดี อัธยาศัยดี มีมนุษยสัมพันธ์ดีเยี่ยมนะคะ เป็นคนสนุกสนานร่าเริงอยู่ด้วยแล้วค่อนข้างถือว่ามีความสุขมากๆนะคะ อยู่ด้วยแล้วมีความสุข แล้วเขาก็เป็นพลังงานที่ ถือว่า ผูกพันกันได้ ผูกพันกันได้นะคะ เป็นความรู้สึกที่เราพอเราเจอกันเนี่ย เราจะรู้สึกถึงความคุ้นเคยว่า ทำไมเราคุ้นเคยกับเขาจังเลย ดูแปลกจังทั้งที่เราไม่เคยรู้จักเขามาก่อน มันจะเป็นความรู้สึกเหมือนรักแรกเห็น หรือความรู้สึกแบบสะดุดตา หรือความรู้สึกเหมือนความอบอุ่นและคุ้นเคย มันจะเป็นพลังงานแบบนี้นะคะ แต่ทีนี้ ถ้าคุณวันเสาร์เนี่ย ยังไม่ได้ขอพรความรัก อาจารย์วาสนาแนะนำแบบนี้ คุณต้องขอพรความรัก กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีความเชื่อ ที่มีตำนานด้านความรักโดยเฉพาะ เขาการเหมือนที่คุณเคยได้นำตานว่ามาขอพรความรักที่หน้าผานี้อาจจะมีเกณฑ์สมหวัง ไปขอพรความรักจากเจ้าแม่นี้จะมีเกณฑ์สมหวังนั่นหมายความว่าที่แห่งนั้นจะมีตำนานมีเรื่องเล่า แล้วคุณขอพรความรักได้เลยนะคะทีนี้ แล้วพอคุณขอพรความรักแล้วในเดือนนั้นนะคะถ้าเกินวันที่10ไปแล้วให้คุณไปรอเดือนหน้าและนับเป็นเดือนที่1เหมือนกันคลิปนี้ไม่มีกำหนดเดือนดังนั้นใครมาเจอคลิปนี้ นับเดือนให้ดีๆนับวันให้ดีๆนะคะทีนี้เราไปต่อนะคะว่า โชคชะตาอยากจะบอกอะไรเราแล้วคนที่เจอคลิปนี้นะคะคุณจะต้องทำบุญหนุนดวงความรักด้วยการกรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรจะดีนะคะกรวดน้ำทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะอ่ะเรามาดูเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์โชคชะตาที่อาจจะเป็นสิ่งที่เราเนี่ยสื่อสารไม่ได้แต่วันนี้เดี๋ยวเราเปิดไพ่สื่อสารกันอย่างที่บอกค่ะคลิปนี้เป็นเรื่องของความเชื่อนะคะ อ้าวมาแล้วรักใสๆโชคชะตาบอกว่ารักใสๆรักใสๆอะไรกัน โอกาสใหม่น่าจะถึงเวลาของการรอคอยแล้วนะคะ พัดพรากกันมาถึงคิวเราแล้วเนาะ ดูลมหายใจนะคะจากนี้ไปนะคะดวงของคุณโชคชะตา นะคะบอกว่าคุณจะได้พบเจอความรักมันเหมือนรักใสๆที่อาจารย์บอกตอนแรกว่ามันเหมือน puppy love มันเหมือนรักแรกพบมันเหมือนรักเราเจอแล้วมันสะดุดตามันเหมือนกับว่าเราคุ้นเคยมันเป็นรักใสๆจริงๆไม่ว่าคุณจะอยู่อายุไหนมันเป็นความรู้สึกที่วิเศษนะคะมาถึงเวลาของคุณแล้วค่ะที่คุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆของด้านความรักที่ดีและคุณก็เขาเรียกว่าคุณมีความ มีเหตุมีผลกับชีวิตน่าจะมี การใช้ชีวิตรูปแบบในการบริหารความรักที่ดีเพราะคุณน่ะจะใช้ทั้งสมองหัวใจและความรู้สึกเป็นองค์ประกอบประกอบกันโดยที่ไม่ได้เอาแค่ความฉุนเฉียวอารมณ์ที่ขาดสติไร้เหตุผลเข้ามาจัดการความรักเพราะฉะนั้นรักครั้งหน้าหรือรักครั้งใหม่ที่คุณจะได้โอกาสใหม่ๆเนี่ยนะคะจะเป็นรักที่คุณปรารถนาและเป็นความรักที่คุณตั้งใจให้มันยืนยาวให้เป็นตัวจริงให้เป็นกันและกันค่ะถือว่าโชคชะตาไปในทิศทางที่ดีนะคะใครเจอคลิปนี้นะคะใครแชร์เป็นวิทยาทานเป็นพลังงานบวกให้กับตัวเองแชร์ให้ผู้คนนะคะมือผู้ให้สูงกว่ามือผู้รับจะทำให้ดวงพลังงานความรักของคุณน่ะส่งผ่านไปถึงคนหลายๆคนและสิ่งนั้นจะเป็นกระจกสะท้อนกลับทำให้พลังงานความรักถาโถมมาทำให้คุณพบเจอความรักที่มีแต่ความเปี่ยมสุขค่ะ ใครกดปุ่มขอบคุณที่ทางช่อง YouTube จัดทำเพื่อเป็นการสนับสนุนอาจารย์ปุ่มขอบคุณปุ่ม Super Thanks ใต้คลิปนี้อาจารย์กราบขอบพระคุณนะคะเดี๋ยว YouTube แจ้งอาจารย์จะไปปักหมุดนะคะในชื่อของคุณด้วยเป็นการขอบคุณค่ะและ ผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่ยินดีต้อนรับนะคะ ยังคงอยู่ด้วยกันและอยู่ด้วยกันยาวๆไปนะคะสำหรับวันนี้อาจารย์วาสนา Amazing Tarot ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ